สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Huawei Watch Fit 4 นะฮะซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ของทาง Huawei นั่นเองนะฮะแล้วก็ราคาค่าตัวของเขานะฮะก็อยู่ในระดับที่จับต้องได้นะครับผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือภายในกล่องของเขานั่นเองนะฮะผมเอาออกมาวางไว้ข้างนอกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือในส่วนของ warranty card นะฮะแล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานอะไรพวกนี้ก็มีมาให้นะครับก็สามารถอ่านได้เช่นกันและในส่วนของสายชาร์จนะฮะเป็นแบบสายชาร์จแบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับแล้วก็อีกขั้วหนึ่งเป็นแบบ Type A นะฮะเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะที่ผมชอบเลยคือเขาสามารถที่จะเป็น wireless charge ได้นะครับเอามาต่อกับ wireless charge ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกัน เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของงานดีไซน์กันก่อน ในส่วนของงานดีไซน์นะบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆลองดูได้เลยนะฮะตัว body ของเขานะฮะ ออกแบบมาได้แบบดูหรูแล้วก็ดูสวยมากนะครับ ใครที่แบบใช้ Apple อยู่อะไรอยู่นะฮะผมมองว่ามันน่าจะเทียบเคียงได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวสายนะผมประมาณนี้เลยนะฮะเป็นสายซิลิโคนนะฮะถือว่าทำมาได้ดีนะสายซิลิโคนของเขาถือว่าดูยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับผมในส่วนของ body ตัวเครื่องอย่างที่บอกนะฮะสวยงามแบบนี้เลย หน้าจอก็ให้มาใหญ่เช่นกันนะผมสามารถดูอะไรเงี้ยได้เต็มตามากๆนะครับแล้วสีสันของหน้าจอถือว่าสดใสแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจออกซิเจนเลือดพวกนี้นะครับผมแล้วก็ปุ่มด้านข้างเป็นแบบปุ่มเม็ดมะยมแบบนี้นะฮะสามารถปรับเมนูเลื่อนเมนูผ่านการหมุนแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็มีปุ่มคีย์ลัดตรงนี้มาให้1อันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของลำโพงก็มีมาให้เช่นกันเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถเปิดเพลงผ่านตัว Smart Watch ได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของงานดีไซน์นะก็ถือว่าดีไซน์สวยงามนะฮะแล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะครับต่อมานะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างในส่วนของฟังก์ชันนะฮะเมื่อเรากดปุ่มเม็ดมะยมตรงนี้เข้ามานะฮะก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันหลักของเขานะฮะในส่วนของฟังก์ชันหลักนะฮะตรงนี้หน้าปัดของเขานะฮะเราสามารถปรับเป็นแบบตารางได้นะครับ ไม่ใช่ตารางสิครับมันปรับเป็นแบบรายการได้นะครับกดอย่างนี้ เราสามารถเลื่อนดูแบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะฮะก็จะทำให้ดูง่ายมากขึ้นนะครับผมในส่วนเมนูแรกก็คือเมนูออกกำลังกายนะฮะโหมดออกกำลังกายของเขานะฮะถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับลองดูได้นะครับเนี่ยมีหมดเลยนะฮะว่ายน้ำการเดินการแบบเล่นเจ็ตสกีอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับหรือจะกดเพิ่มนะฮะถ้าเราหาไม่เจอนะฮะก็ลองเลือกดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะโอ้มีมากเลยนะฮะมีมากกว่า100โหมดเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของโหมดออกกำลังกายนะก็ถือว่ามีมาให้ครบครันเลยนะผมสามารถเอามาใช้งานได้นะครับแล้วก็ถัดมานะฮะในส่วนของเมนูต่างๆมีมาค่อนข้างครบเลยนะเพื่อนๆสามารถเอาไปลองเล่นได้เลยนะฮะแต่หลักๆที่ผมใช้ก็ออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูสถานะการออกกำลังกายนะครับบันทึกกิจกรรมอะไรแบบนี้นะฮะ Stay Fit นี่ก็มีนะฮะเวลาเรากินอาหารหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็สามารถวัดคำนวณแคลอรี่อะไรพวกนี้ได้นะฮะก็ลองเอาไปใช้งานดูแต่ต้องใช้งานควบคู่กับแอป Huawei Health นั่นเองนะฮะเราอาจจะต้องกรอกข้อมูลอะไรลงไปหน่อยนะครับเพื่อให้เขาคำนวณแคลอรี่ให้เรานั่นเองนะครับตรงนี้อาจจะต้องใช้งานควบคู่กับแอป Huawei Health นะครับผมแล้วก็พวกสุขภาวะทางอารมณ์อะไรพวกนี้นะฮะอัตราการเต้นหัวใจมีมาให้สามารถใส่วัดได้นะฮะออกซิเจนในเลือดก็มีเช่นกันนะครับและที่ผมชอบเลยก็คืออัตราการนอนหลับนั่นเองตรงนี้นะฮะเราสามารถใส่และวัดอัตราการนอนหลับได้เช่นกันนะครับตรงนี้แต่ในตัวนาฬิกานะฮะจะดูได้วันต่อวันนะครับผม แต่ถ้าในแอปพลิเคชันเราสามารถดูย้อนหลังบันทึกการนอนย้อนหลังของเราได้นั่นเองนะครับในส่วนของใบ Clover สุขภาพก็มีมาให้นะสามารถตั้งเป้าหมายอะไรพวกนี้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็การฝึกการหายใจก็มีมาให้เช่นกันนะฮะใครแบบเครียดใครแบบอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ผ่อนคลายก็สามารถใช้การฝึกตรงนี้เพื่อผ่อนคลายร่างกายของเราได้ นะฮะก็ถือว่ามีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็การโทรศัพท์มีมาให้นะฮะสามารถดูบันทึกการโทรได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มรายชื่อของการโทรลงไปในนี้ได้อีกด้วยนะครับผมสามารถโทรออกรับสายได้นะครับถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนนะฮะตรงนี้บอกได้เลยว่าการแจ้งเตือนของเขานะครับมาเป็นแบบภาษาไทยนะฮะอ่านภาษาไทยรู้เรื่องนะฮะเห็นไหมฮะภาษาไทยเต็มรูปแบบเลยนะครับการแจ้งเตือนถือว่าโอเคมากแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้สามารถใส่เพลงลงไปได้นะฮะแล้วก็สามารถเปิดเพลงเล่นได้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันมีเพลงออกมานะครับเพราะว่าเขามีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะใครชอบเพลงอะไรเนี่ยเรามาใส่นาฬิกาได้เลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะแล้วก็ถัดมาในส่วนของสภาพอากาศนะฮะก็สามารถดูสภาพอากาศปัจจุบันของเราได้นะครับว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรปฏิทินเช่นกันนะฮะสามารถที่จะ sync กับตัวแอป Huawei Health นะฮะเพื่อที่จะ sync ปฏิทินขึ้นมาได้นะครับนาฬิกาปลุกนะฮะตั้งเวลาตัวจับเวลาไฟฉายเครื่องคิดเลขมีมาให้นะครับแล้วก็แอปเข็มทิศนะฮะบารอมิเตอร์นะฮะวัดความสูงของระดับน้ำทะเลนะฮะก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วก็ในส่วนของการค้นหาโทรศัพท์มีมาให้นะฮะกดปุ๊บเสียงโทรศัพท์ของเราก็จะดังนะฮะเพื่อค้นหาโทรศัพท์ของเรานั่นเองในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะฮะการเชื่อมต่ออื่นๆนะฮะสามารถเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายได้นะฮะก็สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้เลยตามเมนูที่เขามีมาให้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะฮะตรงนี้ในส่วนของการแสดงผลนะฮะตรงนี้เขาสามารถตั้งแบบออโต้ได้นะฮะเวลาเราออกไปกลางแดดนะฮะแสงก็จะปรับให้อัตโนมัติเวลาเราเข้าที่ร่มนะฮะแสงหน้าจอก็จะปรับลงให้อัตโนมัติเช่นกันนะฮะถือว่าครอบคลุมมากนะฮะไม่ต้องมาเที่ยวแบบกดความสว่างแล้วก็ลดแสงลดขึ้นลดลงแบบนี้นะฮะเราสามารถปรับออโต้ได้นะครับโดยรวมอื่นๆนะฮะก็เป็นการตั้งค่าแบบปกติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะฮะตรงนี้เขามีหน้าปัดนาฬิกาแสดงบ่งบอกถึงอารมณ์ของเราในแต่ละวันด้วยนะฮะว่าอารมณ์ของเราเป็นอย่างไรบ้างณตอนนี้นะฮะโดยแสดงผ่านตัวรูปการ์ตูนแบบนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ครอบคลุมนะฮะสำหรับการแสดงผลทางอารมณ์ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการใช้งานของตัวนาฬิกานะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะมีฟังก์ชันหลักๆให้ใช้งานก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหรือจะเป็นแบบพวกแผนที่อะไรพวกเนี้ยเราสามารถโหลดมาใส่ได้นะครับโอเคนะฮะสำหรับการใช้งานต่างๆนะฮะหน้าปัดนาฬิกาแบบเนี้ยมีมาให้เปลี่ยนได้นะฮะเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวนาฬิกานะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของแอปกันนะครับว่าตัวแอปของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับในส่วนของตัวแอปของเขานะฮะจะเป็นแอปของ Huawei Health นะฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือเวลาเราเข้ามานะฮะเราสามารถดูรายละเอียดของตัวนาฬิกาของเราได้เลยนะครับว่าการออกกำลังกายของเราเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็บันทึกเป็นสถิติของเราไว้นะฮะสามารถดูย้อนหลังได้อย่างการวัดอัตราการเต้นหัวใจของผมนะฮะก็สามารถดูย้อนหลังอะไรแบบนี้ได้นะฮะเป็นรายเดือนรายสัปดาห์รายปีก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่เราจะใส่นาฬิกาแล้วก็บันทึกลงไปนะครับผมถือว่าโอเคมากเลยนะฮะแล้วก็น้ำหนักอะไรพวกนี้นะฮะวงแหวนกิจกรรมอะไรเงี้ยเราสามารถตั้งเป้าหมายได้ว่าวันหนึ่งเราอยากแบบเดินกี่ก้าวอะไรเงี้ยเผาผลาญไปกี่แคลอรี่อะไรพวกเนี้ยเราสามารถตั้งได้แล้วก็สามารถที่จะดูได้ด้วยว่าบรรลุเป้าหมายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับและที่ผมชอบอย่างที่บอกคือวัดการนอนหลับวัดการนอนหลับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเราสามารถดูเป็นสกอร์คะแนนได้แบบนี้เลยนะฮะเขาก็บอกเลยว่าหลับลึกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างของผมเนี่ยหลับลึก 16% นะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าดูได้นะฮะหลับตื้นนะฮะจำนวนครั้งที่ตื่นนอนนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะนอนหลับแบบ REM อย่างเงี้ยโอเคไหมนะครับผมความต่อเนื่องของการนอนหลับลึกอย่างเงี้ยโอเคเปล่านะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะที่ผมชอบเลยก็คือคุณภาพการหายใจนั่นเองนะครับเราสามารถ test ได้ว่าคุณภาพการหายใจของเราอยู่ในระดับที่โอเคหรือเปล่านะฮะถ้ามันอยู่ในระดับที่ไม่โอเคเราสามารถไปตรวจเพิ่มได้ถือว่าโอเคนะสำหรับการเช็คการนอนหลับนั่นเองนะครับวัดสภาวะทางอารมณ์นะฮะ SpO2 อย่างเงี้ยในส่วนของการออกกำลังกายตรงนี้เราก็ยังสามารถ track นะฮะ GPS อะไรพวกนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างที่ผมลืมบอกไปตัวนี้ที่เขามีมาให้ก็คือในส่วนของคอร์สออกกำลังกายนะฮะเราสามารถดูคอร์สออกกำลังกายในตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราใช้คอร์สออกกำลังกายนะมันก็จะ sync มาที่ตัวนาฬิกาให้เรานะฮะว่าตอนนี้เราออกกำลังกายเป็นอย่างไรซึ่งคอร์สออกกำลังกายตรงนี้นะฮะก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะฮะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยนะครับว่าจะสร้างกล้ามเนื้อไหมจะผ่อนคลายไหมจะสุขภาพไหมเราสามารถเลือกตรงนั้นได้เลยส่วนใครที่ชอบออกกำลังกายนะก็สามารถดูตามคอร์สพวกนี้ได้นะฮะแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้นะฮะมีการวัดการออกกำลังกายให้ในตัวเลยนะฮะก็ถือว่าครอบคลุมต่อการใช้งานในเรื่องของสุขภาพนะครับผมถัดมามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับว่าปรับแต่งค่าอะไรในแอปได้บ้างนะฮะเมื่อเรากดมาที่อุปกรณ์ตรงข้างล่างตรงนี้นะฮะแล้วเราก็กดมาที่ตัว Huawei Watch Fit 4นะครับกดเข้ามาเลยนะฮะก็จะมีการตั้งค่าของตัวนาฬิกาต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเองนะครับก็สามารถกดเข้ามาเพื่อที่จะเลือกหน้าปัดนาฬิกาใหม่ๆได้นะฮะสามารถโหลดเอามาติดตั้งบนตัวนาฬิกาได้นะครับอย่างผมต้องการที่จะเลือกหน้าปัดนาฬิกาสวยๆแบบนี้ผมก็กดไปแล้วกดติดตั้งนะครับ เขาก็ทำการดาวน์โหลดมาก่อนนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งไปที่ตัวสมาร์ทวอทช์ให้เรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่เห็นไหมฮะนาฬิกาของเราก็จะเปลี่ยนหน้าปัดเป็นแบบนี้แล้วนะฮะตามที่เราต้องการเรียบร้อยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะต่อการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับถัดมานะฮะในส่วนของ status ต่างๆอย่างเช่นการเชื่อมต่อเงี้ยก็มีบอกนะฮะแบตเตอรี่ก็มีบอกนะครับผมถัดมานะฮะในส่วนของการแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะในส่วนของการแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะเราสามารถกดเปิดการแจ้งเตือนแล้วก็ไล่เปิดแต่ละแอปที่เราต้องการที่จะเปิดการแจ้งเตือนได้นะครับถัดมาในส่วนของการปกป้องเข็มนาฬิกาอะไรพวกนี้มีมาหมดเลยนะฮะก็ลองดูได้นะฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยเรื่องของดนตรีอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะแบบจัดการเพลงอะไรพวกนี้ลงตัวนาฬิกาได้นะครับผมก็สามารถเพิ่มลงไปได้กดเพิ่มอย่างเงี้ยเพิ่มลงไปได้เลยนะครับในส่วนของแผนที่ออฟไลน์มีมาให้นะฮะหาอุปกรณ์มีมาให้ ตั้งปลุกอะไรพวกนี้นะฮะสภาพอากาศนะฮะการติดตามสุขภาพนะการรับรู้การหายใจขณะนอนหลับนะฮะรายชื่อโปรดนะฮะที่ผมบอกว่าเราสามารถเพิ่มรายชื่อของเราลงไปในเครื่องนาฬิกาได้นั่นเองนะครับผมก็เพิ่มตรงนี้นี่แหละครับแล้วก็การตอบกลับด่วนนะฮะแบบเวลามีข้อความมานะฮะก็จะมีข้อความตอบด่วนแบบนี้เราสามารถเพิ่มคำที่เราต้องการได้ก็กดเพิ่มไปนะฮะแล้วก็สามารถเพิ่มคำตอบกลับด่วนได้เวลามีข้อความอะไรมาเรากดตอบกลับด่วนปุ๊บมันก็ส่งออกไปเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆเราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะฮะแอปพลิเคชันของเขานะฮะโดยรวมก็ถือว่าครอบคลุมต่อการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นการดูรายละเอียดการออกกำลังกายนะฮะการ track การออกกำลังกายของเรานะฮะหรือแม้กระทั่งการตั้งค่าต่างๆของตัวนาฬิกาก็สามารถทำได้ในตรงนี้เลยเผื่อใครกำลังหาสมาร์ทวอทช์อยู่สักตัวนะฮะที่แบบคุ้มๆนะผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะแค่ตัว wireless charge นะฮะชาร์จแบบไร้สายได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ตัวหน้าจอที่มันใหญ่ถึง 1.82 นิ้วนะฮะแล้วก็น้ำหนักเบาเพียง 27 กรัมนะฮะสามารถใส่ได้สบายใส่นอนเงี้ยถือว่าไม่ระคายเคืองเลยฮะเวลาใส่อย่างนี้นะครับรู้สึกว่าสบายแล้วเหมือนไม่ได้ใส่นาฬิกาเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคมากนะฮะรองรับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมแล้วที่สำคัญฮะแบตเตอรี่ของเขานะฮะอยู่ได้นานประมาณ 10 วันนะฮะต่อการชาร์จ 1 ครั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะฮะแต่ถ้าใช้งานหนักๆนะฮะอยู่ได้ประมาณ 7-8 วันเลยทีเดียวนะฮะถือว่าครอบคลุมต่อการใช้งานแล้วนะฮะในชีวิตประจำวันของเรา แล้วที่ผมลืมบอกไปนะฮะเวลาเราออกกลางแจ้งนะฮะเขายังสามารถสู้แสงแดดได้ดีนะเพราะว่าตัวนี้เขารองรับความสว่างสุดๆของหน้าจออยู่ที่ 2,000 nit เลยนะครับหากใครกำลังหาสมาร์ทวอทช์สวยๆอยู่สักเรือนนะฮะแล้วก็ดูพรีเมียมนะฮะก็ลองดู Huawei Watch Fit 4 ตัวนี้ได้เลยนะผมมองว่าในราคาที่มันไม่สูงมากนักผมมองว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเหมาะเลยทีเดียวเอามาใส่แบบเป็นกิจวัตรประจำวันใส่แล้วแบบดูดีนะฮะก็สามารถจัดตัวนี้ไปได้เช่นกันนะฮะยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับผมเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อ Huawei Watch Fit 4 ตัวนี้นะฮะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ